ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรายการดาริสค่ะ วันนี้ภูมิใจเสนอนิยายเสียงเรื่อง ลวง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บทที่ 15 แสงเพชรที่สะท้อนกับไฟนีออนส่องประกายวับวาวอยู่ตรงหน้าเธอมาพักใหญ่แล้ว ทำให้พัชราต้องหรี่ตาลง ด้วยกลัวว่าหากจ้องนานเกินไปจะทำให้ตาบอดขึ้นมาได้ เมื่อไหร่จะเลิกอวดไอ้แหวนเพชรนี่สักที ฉันรู้แล้วว่าผัวแกให้มา เอามือลงได้แล้ว พัชราจับมือเพตาที่ยื่นมาตรงหน้าลงอย่างหมั่นไส้ มันเป็นแหวนมั่น เขาจองหนูไว้แล้ว ได้ยินไหมแม่ หนูกำลังจะมีผัวเป็นไฮโซหมื่นล้าน เพตาตะโกนกรอกหูพัชราด้วยความดีใจที่ฝันกำลังจะเป็นจริง กำลังจะมี นี่ยังไม่ได้กินกันอีกเหรอ นึกว่าเสร็จไปแล้วนะเนี่ย ก็เกือบเหมือนกันล่ะ แต่ฉันเล่นตัวก่อน เพตาบอกอ้อมแอม พัชราตบเข่าตัวเองให้ฉาดใหญ่ พลางส่งยิ้มล้อเลียนลูกสาว ทำดีมากลูก ไม่เสียแรงที่สอนให้รักนวลสงวนตัว แม่ปลื้มจนน้ำตาไหลเลยเห็นไหม ล้อฉันเหรอแม่ เป็นแม่ภาษาอะไรอยากให้ลูกเสียตัว ไม่ได้อยาก แต่รู้จักสันดานผู้ชายดี ว่าต้องการอะไรจากแก ขืนเก็บไว้นาน ระวังจะโดนเขี่ยทิ้งซะก่อน แค่แหวนเพชรไม่กี่กะรัตมันยังไม่คุ้มหรอก ต้องเอาทะเบียนสมรสมาแลกนู่น ฉันถึงจะยอมให้กิน จ้า แม่นักธุรกิจ จะทำอะไรก็ต้องนึกถึงผลประโยชน์ไว้ก่อน ถ้าอยากแต่งเร็วๆ ก็พามาให้แม่รู้จักสิ จะได้ช่วยเร่งให้อีกทาง พัชราอยากรู้จักคู่รักของเพตา เพราะได้ยินกิตติศัพท์เรื่องความหล่อและมีเสน่ห์ที่บุตรสาวมาเพ้อให้ฟังบ่อยๆ ที่สำคัญเธออยากรู้เหลือเกินว่าเขาจริงจังหรือแค่มาหลอกลูกสาวเธอเล่นกันแน่ เร็วๆนี้แหละ ฉันจะนัดให้เจอกัน แต่แม่ต้องไปปรับภาพลักษณ์มาก่อนนะ จะมาลุกแม่ค้าตลาดแบบนี้ไม่ได้ ตอนนี้ฉันเป็นเซเลบริตี้ ส่วนแม่ก็กำลังจะมีลูกเขยเป็นไฮโซ ต้องทำตัวแพงตามไปด้วยรู้ไหม ไหนละเงิน ถ้าไม่มีมันก็เอาไปทำสวยทำรวยไม่ได้หรอกนะ พัชราแบมือขอสิ่งที่จะเนรมิตให้เธอกลายเป็นผู้ลากมากดีอย่างที่ลูกสาวต้องการ เพตากดโอนเงินทางโทรศัพท์ให้พลางกำชับเสียงเข้ม ให้เอาไปทำผม ทำหน้าซื้อเสื้อผ้าใหม่นะแม่ ห้ามเอาไปเลี้ยงเด็กเด็ดขาด รู้แล้วล่ะนะ บอกว่าเลิกก็เลิกสิ หญิงสาวไม่ไว้ใจ จากที่ให้เด็กรับใช้คอยสอดส่องพฤติกรรม ก็พบว่าคุณนายยังแอบหนีไปเที่ยวบาร์โฮสอยู่เลย เราเคยผ่านความทุกข์ ใช้ชีวิตในจุดที่ต่ำสุดกันมาแล้ว ตอนนี้ฉันอยากให้แม่ใช้ชีวิตบั้นปลายให้มีความสุข แม่รู้ แกไม่ต้องห่วงหรอก พัชราดึงเพตาเข้ามากอด ฉันเองก็อยากให้แกลืมอดีตและมีความสุขกับปัจจุบันเหมือนกัน คุณกวินทัศน์มีทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันต้องมีความสุขที่ได้แต่งงานกับเขาแน่ หญิงสาวคาดหวังอีกเพียงนิดเดียว โลกทั้งใบก็จะอยู่ในมือของเธอแล้ว มีอะไรให้แม่ช่วยก็บอกแล้วกัน พัชราพร้อมงัดกลเม็ดเด็ดพรายทุกทาง เพื่อให้ความฝันของเพตาเป็นจริง เพตาขอบคุณพัชรา เริ่มเดินหน้าออกงานสังคม เพื่ออวดแหวนเพชรบนนิ้วนาง และปล่อยข่าวให้ทุกคนรู้ว่า เธอได้ถูกกวินทัศน์ตีตราจองไว้แล้ว นี่มันคิดจะแต่งงานใหม่จริงๆหรอ พึกถึงกับเปยขึ้นด้วยความตกใจ เมื่อเห็นข่าวกอสซิปจากแฟ้มที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์รวบรวมมาให้อ่าน ทิพอาภานั่งอยู่ในห้องด้วย ยิ้มสมเพชที่ต้องลดตัวมายุ่งเกี่ยวกับกวินทัศน์ แถมตอนนี้ยังจะแพ้ให้กับเพตาอีก ยกเลิกแผนบ้าๆนี้ไปเถอะ หนูไม่อยากทำแล้ว ทิพอาภาเปยกับพึกอย่างหมดความอดทน ได้ยังไงล่ะ พ่อว่ามันกำลังไปได้สวยเลยนะ วันก่อนลูกก็เพิ่งไปกินข้าวกับมันมาไม่ใช่เหรอ พึกกำลังสนุกกับเกมปั่นหัวกวินทัศน์ มากเสียจนลืมใส่ใจกับความรู้สึกของลูกสาวตัวเอง นั่นแหละค่ะทำให้หนูยิ่งอาย หรือพ่ออยากให้คนนินทาลูกสาวว่าเป็นมือที่สามแย่งแฟนดาราคะ คนอย่างทิพอาภาไม่เคยต้องตกเป็นรองใครเช่นนี้มาก่อน อดทนอีกนิดได้ไหม พ่อกำลังจะทำให้มันจนตรอก จนยอมขายหุ้นให้กับเราอยู่ พึกเล่าให้ทิพอาภาฟังถึงเรื่องที่สืบรู้มาว่า กวินทัศน์กำลังติดหนี้พนันในคาสิโนเป็นจำนวนมาก จนทำให้เขาต้องเข้าไประงับและตรวจสอบเรื่องเงินในบัญชีอย่างเด็ดขาด คนชอบเล่นการพนันอย่างมัน ลองได้ติดหนี้แล้วหาเงินไปจ่ายไม่ได้ มันต้องยอมขายหุ้นให้เราแน่ ถึงตอนนั้นลูกแค่หว่านล้อมให้มันยอมทำตามก็พอ แล้วถ้าเขาไม่เชื่อหนูล่ะคะ ผู้ชายน่ะ พอมันหลงผู้หญิงจนหน้ามืด บอกอะไรมันก็ทำหมดแหละ แล้วคนอย่างกวินทัศน์ก็ไม่โง่ปล่อยให้ตัวเองเดือดร้อน ทั้งที่ยังมีทางเลือกหรอก เชื่อสิ ทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามแผนของเรา มือใหญ่วางลงบนไหล่เล็กของลูกสาว ทั้งปลอบและให้กำลังใจในคราวเดียวกัน ทิพอาภาได้แต่ถอนใจ ยิ่งได้รู้ว่าเขามีด้านมืดเช่นนั้น ก็ยิ่งอยากตีตัวออกมาให้ไกล แต่ในความเป็นลูก เธอจะปฏิเสธความต้องการของบิดาได้อย่างไร ไม่ต้องห่วงเรื่องชยากรล่ะ พ่อจะคุยกับเขาให้เอง พึกเดาว่าที่ทิพอาภามีอาการอึดอัดใจเช่นนี้ คงเพราะกำลังมีความรักอยู่กับคนสนิทของเขา ทำไมถึงพูดแบบนั้นคะ หนูไม่ได้ ไม่ต้องปฏิเสธหรอก พ่อรู้ว่าลูกมีใจให้ใครอยู่ พ่อชอบชยากรนะ อยากได้มาเป็นลูกเขย แต่ทิพย์ยังไม่ได้ตัดสินใจเลยค่ะ เขาเป็นคนดีก็จริง แต่อาจยังไม่ดีที่สุดสำหรับหนูก็ได้ ทิพย์อาภาเสพติดความสมบูรณ์แบบจนเคยตัว ไม่ว่าจะสิ่งของหรือคนรัก ก็ต้องตรวจดูให้ถี่ถ้วน จนแน่ใจเสียก่อนว่าไร้ตำหนิ ลูกยังไม่มั่นใจอะไรในตัวเขาหรอ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ หนูแค่อยากรู้จักเขาให้นานกว่านี้ก่อน แล้วค่อยตัดสินใจ เธอว่า หลังจากนั้นไม่นาน ชยากรถูกเรียกตัวให้เข้าไปพบพฤกษ์ ทีแรกชายหนุ่มคิดว่าเป็นเรื่องงาน แต่ชายสูงวัยกลับเล่าถึงแผนการที่จะกำจัดกวินทัศน์ออกไปจากบริษัท โดยใช้ลูกสาวตัวเองเป็นเครื่องมือให้ฟัง ผมรับปาก เมื่อไหร่ที่กวินทัศน์เซ็นขายหุ้นให้แล้วแล้วก็ ผมจะให้ทิพย์ถอนตัวออกมาทันที พฤกษ์พูดอย่างคนเห็นแก่ได้ โดยที่ไม่สนใจรับฟังความรู้สึกของใคร ชยากรยอมรับว่าไม่เข้าใจ แต่แสร้งทำเป็นยอมรับ ทั้งที่มีคำถามมากมายเกิดขึ้น คุณพฤกษ์คิดว่าจะบีบคุณกวินทัศน์ได้จริงๆเหรอครับ ตอนนี้ผมสกัดไม่ให้มันใช้เงินบริษัทได้แล้ว ถ้ายังก่อหนี้อยู่ก็ต้องหาเงินมาจ่ายเอง แต่คงยากหน่อย เพราะถึงพี่สาวผมจะยกสมบัติให้ทั้งหมด แต่ก็ห้ามเอาทรัพย์สินของเธอไปขาย จนกว่าจะครบ5 ปี ผีการพนันอย่างนั้น ลำพังเงินปันผลจากบริษัท กับเงินส่วนตัวที่ไม่รู้จะมีหรือเปล่า ยังไงก็เอาไปถมหนี้ที่มันก่อไว้ไม่พอหรอก แต่ผมเป็นห่วงคุณทิพย์ เกิดเสียท่าให้มันขึ้นมาจะทำยังไง พฤกษ์เคยคิดถึงความปลอดภัยของลูกสาวตัวเองบ้างหรือเปล่า นอกเหนือจากผลประโยชน์ที่จะได้รับ มันจะไม่มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นหรอก ทิพย์รู้ว่าต้องเอาตัวรอดยังไง คิดเหรอว่าฉันจะปล่อยให้ลูกสาวคนเดียวตกอยู่ในอันตราย ไม่ต้องพูดแล้ว ฉันต้องรีบไป พฤกษ์วุ่นกับการเก็บเอกสารลงกระเป๋า เพื่อเตรียมเดินทางไปต่างประเทศ ก่อนจะหันมาสั่ง ไว้ฉันกลับมานัดครอบครัวนายมากินข้าวด้วยกันสิ นัดทานข้าวเหรอครับ ชยากรรู้สึกใจไม่ดี หน้าซีดจนเหลือ2 นิ้ว โชคดีที่พฤกษ์ไม่ทันสังเกต คงจะดีมาก ถ้าสองครอบครัวจะได้ทำความรู้จักกันเอาไว้ก่อน ยังไงฉันก็เชียร์นายอยู่นะ รีบเอาชนะใจยายทิพย์ให้ได้ล่ะ เขาแตะไหล่ให้กำลังใจชายหนุ่มก่อนผุนผันไป การที่พฤกษ์ช่วยสนับสนุนเขาก็ดีอยู่หรอก แต่เรื่องที่ขอมานั้น อย่างไรก็ไม่มีวันเกิดขึ้นจริงได้ ดูเหมือนว่าสถานการณ์ทุกอย่างกำลังบีบบังคับให้ชยากรต้องหาทางเอาตัวรอดเสียแล้ว เสียงซุบซิบนินทานั้นแว่วเข้าหูเขาตั้งแต่เดินลงจากรถขึ้นมายังสำนักงานกระทั่งมาถึงห้องทำงานของตนเอง เมื่อพนักงานเห็นเขาจากที่กำลังตั้งกลุ่มกันอยู่ ก็รีบแยกย้ายกลับไปนั่งประจำที่ของตัวเองแสร้งทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่ต้องสืบก็พอจะเดาได้ว่าพวกนั้นกำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่ ชายหนุ่มจึงเปลี่ยนทิศทางไปยังห้องทำงานของทิพอาภาเพื่ออธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นให้เธอฟัง ยุ่งอยู่หรือเปล่าครับ เขาถามทั้งที่เปิดประตูเข้ามาในห้องเธอโดยที่ยังไม่ได้รับอนุญาต มีอะไรเหรอคะ ฉันว่าอีกสักพักจะลงไปดูพื้นที่ข้างล่าง เธอหันหน้าจากคอมพิวเตอร์มาคุยกับเขา ดูอะไรอยู่เหรอ กวินทัศน์เดินอ้อมมาด้านหลังหญิงสาวแล้ววางมือค่อมโต๊ะเอาไว้ บนหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นตารางตัวเลขทางบัญชี ไม่ใช่ข่าว gossip เรื่องความรักของเขากับเพตาตามที่คิดไว้ คุณเห็นข่าวของผมหรือยัง เรื่องที่คุณแอบหมั้นกับเพตาน่ะหรอ ยินดีด้วยนะคะ ทิพอาภาส่งยิ้มหวานกลับมา ผิดความคาดหวังของชายหนุ่มที่อยากให้เธอแสดงความหึงหวงออกมามากกว่า ประชดหรือเปล่าครับ ฉันยินดีกับคุณด้วยจริงๆค่ะ แต่ผมไม่สนุกด้วยซะหน่อย มันเป็นเรื่องที่แพทเอาไปพูดเอง คุณต้องเชื่อผมนะ กวินทัศน์แก้ตัวกับหญิงสาวด้วยการให้ร้ายเพตาแทน ทิพอาภาแอบพอใจอยู่ลึกๆที่ได้ยินเช่นนั้นยิ่งเห็นเขาแสดงท่าทางกังวลกลัวเธอจะเข้าใจผิดมากเท่าไหร่ ยิ่งแสดงว่าเขาแคร์ความรู้สึกของเธอมากกว่าผู้หญิงที่เที่ยวประกาศว่าถูกผู้ชายขอมั่นอย่างเพตา ว่าไงล่ะเชื่อผมนะครับ ชายหนุ่มโน้มใบหน้าต่ำลงมาใกล้กว่าเดิม จนหญิงสาวเริ่มประหม่า ฉันเชื่อคุณก็ได้ ไม่เห็นต้องมาใกล้ขนาดนี้เลย ทิพอาภาจะถอยเก้าอี้ออกแต่ทำไม่ได้เพราะเขาจับมันไว้อยู่ แน่นะ ค่ะ เมื่อได้รับคำตอบที่พอใจชายหนุ่มจึงยอมขยับตัวออกมาจากโต๊ะทำงานของเธอ นอกจากเรื่องนี้แล้วคุณมีธุระอะไรอีกหรือเปล่า ลงไปเดินเล่นที่ห้างกันไหม ฉันจะได้ไปร้านด้วย ทิพอาภาชวนเขาอย่างรู้สึกดีขึ้น เอาสิผมไม่มีอะไรต้องทำอยู่แล้ว กวินทัศน์พูดตามประสาผู้บริหารว่างงาน นอกจากรอเซ็นเอกสารก็ไม่มีอะไรให้ต้องทำอีกเพราะอำนาจและการตัดสินใจเกือบทุกอย่างในเวลานี้ ตกอยู่ในมือพึกโดยเบ็ดเสร็จ ชายหนุ่มออกเดินเคียงคู่ไปกับทิพอาภา สำรวจร้านค้าต่างๆภายในห้างของตน และสังเกตว่าคนที่มาใช้บริการนั้น ค่อนข้างบางตาลงจากเมื่อครั้งที่เปิดโซนสินค้าใหม่ที่ร่วมทำกับเพตา ทิพอาภาเห็นถึงความเงียบเช่นกันจึงได้เปรยขึ้น ฉันว่าเราควรรีโนเวทห้างใหม่ให้เข้าถึงง่ายมากกว่านี้ พวกคนฐานะปานกลางจะได้กล้าเข้ามาเดินเล่น ซื้อของกลับไปได้ คุณว่าดีไหมคะ ก็ดี แต่จะดีกว่านี้ ถ้าทำให้คนทุกระดับสามารถเข้าถึงได้ ทำแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะ แค่ยอมให้คนระดับกลางเข้ามา ก็ทำให้ภาพลักษณ์ของห้างแย่ลงแล้ว ฉันไม่อยากให้ความเป็นเอกลักษณ์ของห้าง The Emerald หายไป แต่จะรอเงินจากพวกไฮโซอย่างเดียว คงเลี้ยงธุรกิจไม่รอดหรอก ไม่อย่างนั้น คุณคงไม่คิดดึงเงินจากลูกค้ากลุ่มอื่นเข้ามาแทนหรอกจริงไหม มันก็เป็นแผนเดียวกันกับที่คุณเคยดึงลูกค้าต่างชาติเข้ามานั่นแหละ ทิพอาภายอมรับว่าแผนนั้นได้ผลทีเดียว คุณจะมาลอกงานของผมแบบนี้ไม่ได้นะ ต้องคิดค่าลิขสิทธิ์ซะละ เขาฉวยจังหวะทีเผลอเข้าไปจะขโมยหอมแก้มเธอ แต่หญิงสาวไวกว่ายกมือขึ้นมาป้องกันเอาไว้ได้ ชยากรกำลังเดินสำรวจตลาดอยู่แถวนั้นชะงักกับภาพที่เห็น ชายหนุ่มรีบหาที่หลบเพื่อสังเกตพฤติกรรมของทั้งสอง นี่คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ ทิพอาภาดุพางหันมองไปรอบตัว เพราะกลัวจะมีใครเห็นเข้า ก็คุณน่ารัก จนผมอดใจไม่ไหวนี่นา เราเคยตกลงกันไว้แล้วไง ว่าจะไม่มีการถึงเนื้อถึงตัวกันแบบนี้อีก ขอโทษ ผมจะให้เกียรติคุณ จะอยู่ห่างสักเมตรนึงเลยดีไหม เขาขยับตัวออกไปยืนห่างเธอตามที่พูด ลักษณะเหมือนเป็นการประชดเสียมากกว่า ทำเอาทิพอาภานิ้วหน้า เล่นเป็นเด็ก ลืมไปแล้วหรอว่าตัวเองเป็นใคร ก็เป็นคนธรรมดาที่อยากอยู่ใกล้ผู้หญิงที่ชอบไงล่ะ กวินทัศน์หยอดกลับ ทิพอาภาวางหน้าไม่ถูก เหมือนอยากจะยิ้ม แต่ยังวางหน้าขรึมกลบเกลื่อน คุณคงพูดแบบนี้กับคุณเพตาตลอดเลยสินะ เธอถึงได้หลงคุณมากขนาดนี้ ผมพูดกับคุณแค่คนเดียวเท่านั้น ฉันว่ามันเป็นนิสัยของผู้ชายเจ้าชู้มากกว่า ที่ชอบใช้คำพูดหวานๆหลอกให้ผู้หญิงตายใจ ถ้าคุณรู้ทันผมแบบนี้ แล้วทำไมถึงยังกล้ามาคบด้วยล่ะครับ ถูกย้อนไปเช่นนั้น หญิงสาวได้แต่แสร้งยิ้ม ระแวงว่าเขากำลังหลอกถามถึงจุดประสงค์ที่เธอมาทำดีด้วย ฉันเห็นใจคนไม่มีเพื่อนอย่างคุณไง หรือคุณไม่อยากเป็นเพื่อนกับฉันแล้วคะ ร่างเล็กขยับเข้าไปใกล้ร่างใหญ่ ทำสายตาอ้อนยั่วเขากลับบ้าง อย่ามองผมแบบนี้นะทิพย์ มันอันตรายเกินไป อันตรายยังไงคะ หรือว่าคุณอยากหอมแก้มฉันอีกแล้ว เธอเอียงคอถามท่าทางน่ารัก กวินทัศน์มองเธอตาพราวระยับ แทบอยากจับเธอมาจูบเสียให้เข็ด มากกว่าหอมแก้ม ผมก็กล้าทำ คุณนั่นแหละที่จะกลัวจนถอยไปก่อน กวินทัศน์คิดจะทำจริงๆ ให้ตายเถอะ ทิพอาภาคงเป็นผู้หญิงคนแรกละมั้ง ที่แค่ใช้สายตามองก็ทำให้เขาหัวใจเต้นแรงได้ขนาดนี้ เอาเป็นว่าฉันยอมแพ้คุณดีกว่า ดีไซเนอร์สาวยิ้มหวานอีกครั้งก่อนจะขยับห่างออกมาเพียงเท่านี้ก็รู้แล้วว่าเขาแพ้ทางเธอ หญิงสาวเลือกเดินต่อไปโดยที่มีกวินทัศน์เคียงข้าง สุดสัปดาห์นี้คุณมีโปรแกรมที่ไหนหรือเปล่าครับ เขาถามเพราะอยากหาโอกาสอยู่ตามลำพังกับหญิงสาวอีก ฉันว่าจะไปนอนชิลรับลมทะเลหาแรงบันดาลใจในการออกแบบเสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่ ตอนแรกเขาอยากชวนเธอไปเที่ยวรีสอร์ทที่เขาใหญ่ด้วยกันแต่ถ้าเธอมีแผนเที่ยวอยู่แล้วบางทีเขาอาจจะตามไปเซอร์ไพรส์ก็ได้ เมื่อเห็นร่างหนุ่มสาวเดินผ่านไปแล้ว ชยากรจึงออกมาจากจุดที่หลบซ่อน และมองตามทั้งคู่ไปด้วยความหึงหวง พึกบอกว่าทิพอาภาไม่เต็มใจที่จะทำงานนี้ แต่ดูจากสายตาและท่าทางของเธอเมื่อคู่แล้ว ชายหนุ่มได้แต่นึกหวั่นกลัวเหลือเกิน ว่าเธอจะเผลอใจให้กับกวินทัศน์ขึ้นมาจริงๆ เห็นทีเขาควรต้องทำอะไรสักอย่างให้เด็ดขาดขึ้นมาซะแล้ว